เหตุการณ์ในคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วที่มีน้องๆ FC หลายคนมาสงสัยว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยเป็นน้องมิวตัวจริงหรือเปล่า หรือจะเป็นตัวปลอมกันแน่สำหรับคลิปนี้มีคำตอบครับ นินจา ไซบอร์ก นักวางเพลิง และอาชีพทุกอาชีพใน map 99 คืนในป่า ใครสนใจรหัสอาชีพ map นี้ VC Shop มีบริการรหัสใน map นี้ทุกอาชีพ และยังมีบริการรับฟาร์มเพชร รับฟาร์มวัน บริการกด game pass นอกจากนี้ยังมีบริการ map อื่น เช่น map Blox Fruits Grow a Garden Dead Rails ใครสนใจ อย่าลืม VC Shop หลังจากที่ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะตั้งความสงสัยกับคนคนนี้พอสมควรครับว่าเขาคือใครกันแน่ เขาเป็นน้องมิวจริงหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนอื่นนะฮะที่สวมบทบาทเป็นน้องมิวนะฮะหรือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นราอูลนะครับในคอมเมนต์ของคลิปก่อนหน้านี้ก็ออกจะประมาณนี้นะฮะไม่ใช่หรอกพี่น้องมิวเนี่ยต้องเป็นตัวเติมหน้ารงหน้ารักอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะซึ่งคลิปนี้นะครับผมได้คำตอบแล้วนะฮะเจ้าของรหัสนี้ที่ add เพื่อนผมมาและเข้ามาเล่นกับผมในคลิปที่แล้วเนี่ยคือน้องมิวตัวจริงครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าผมได้ไปถามพี่คิวนะฮะผู้ซึ่งเป็นพี่ชายของน้องมิวเรียบร้อยแล้วนะฮะและก็ได้ผลสรุปมาว่ารหัสนี้เป็นรหัสไก่ของเขานะครับซึ่งเขาเอามาแฝงตัวเป็น stalker ไล่ตามผมเธอนี่มันร้ายกาจจริงๆโอเคเพราะงั้นแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมจะมาโชว์ความเป็น stalk นะฮะของเจ้าน้องมิว X2 คนนี้แล้วกันนะฮะว่าเขา stalk ขนาดไหนครับคือตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมยังไม่ on เกมเนี่ยผมไม่เห็นเขานะฮะแต่พอผม on เกมปุ๊บขึ้นสีเขียวขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วมาดูซิว่าผมเข้า map ไหนเขาจะตามผมหรือเปล่านะครับมารอดูกันแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครนะฮะอยากจะเป็นเพื่อนใน Facebook กับผมนะครับก็อย่าลืมครับชื่อ Facebook นะฮะ search แล้วก็ไป add เพื่อนได้นะครับหรือไม่ก็ใคร search หาไม่เจอก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะฮะมาเดี๋ยวอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเข้ากันใน map 99 คืนในป่าก่อนเลยแล้วมาดูซิว่าเขาจะตามผมมาหรือเปล่านะครับ มาคอยดูนะว่าเขาจะเข้าตามมาหรือเปล่านะครับตอนนี้ยังไม่มีนะฮะเขาจะเข้าตามเรามาหรือเปล่า <laughs> ดูดิเขาจะคุยกับเราว่ายังไงคำแรกโอ้ยแต่งตัวซะจำยากเลยเพราะว่ามันโหลซะเหลือเกินนะฮะมันเหมือนตัวอื่นซะเหลือเกิน พี่อ่านโอ้โหคำแรกมาเลยพี่อ่านแล้วนะฮะ <laughs> เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราจะต้องคงคอนเซปต์เดิมนะฮะ ใครอะ <laughs> ทำไรฉันกำลังประจานเธอยังไงล่ะฉันกำลังอัดคลิปเธออยู่ ไปละ <laughs> ไปดู map อื่นกันบ้างครับ ต่อไปเอา map ไหนดีนะเอา map ไหนดีนะต่อไป มาดูรางตายหน่อยเขาจะตามเรามาไหมถ้าเราเข้ารางตายนะครับจะว่าไปรางตายเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้ามาดูกิจกรรมนานแล้วนะไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปัง <laughs> มาอีกแล้ว ขนาดกัดขนาดกัดนี่คืออะไรวะโลกจะถูกเผาปกติขนาดกัดขนาดกัดคืออะไรอ่ะมันคืออะไรวะขนาดกัด น่าสงสัยจังเลยไหนมีอาชีพใหม่เข้ามาไหมไม่มีนะครับแต่ไอ้โหมดขนาดกัดนั่นคืออะไรวะเดี๋ยวว่างๆก็ต้องมาเล่นละพี่อัน ช่างตามเสียเหลือเกินมีอะไรตามมาทำไมเล่นด้วย ไม่ได้เล่น เข้ามาเฉยๆ you know อ้าวอะไรอ่ะก็เข้ามาเฉยๆอะครับเล่นเป็นเหรอแมปเนี้ยเล่นเป็นเหรอเล่นเป็นเหรอแมปเนี้ยฮะเล่นเป็นเหรอ เนี่ยมันหลอกด่าผมไปแล้วท่านผู้ชมครับพี่สอน ได้เดี๋ยวฉันแกล้งแกเองได้ มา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  มามา มามามาเข้ามา เฮ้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 ฉันจะรอให้เวลาหมดแล้วฉันก็จะ ฮึบออก bye bye <laughs> พี่อันเติมให้หน่อยเห็นไหมผมคิดไว้แล้วว่าคนอย่างเขาอ่ะเหมือนเดิมครับจะมาสไตล์เดิมเลยคือ เติมให้หน่อย เฮ้ยไอ้นี่คนไทยปะเนี่ยใส่เสื้อเดโดพาร์คเนี่ยผมว่าคนไทยแน่เลยผมว่าใช่ <laughs> ตามเข้ามาอีกละหนีทำไมเนี่ยไม่ได้หนี หลุดเมื่อกี้นี้หลุดจริงๆหลุด แล้วตามมาทำไมก่อนตามมาทำไมก่อนคุณตามผมมาทำไมก่อนครับ อยากเล่นด้วย แต่ผมเอ้า พิมพ์ว่าแต่ผมไม่อยากเล่นด้วยมันก็โดนปิดกั้นข้อความเหรอโอเค ย้าย เชื่อดิเดี๋ยวก็ตามมาอีกอยู่ดีอ่ะต่อไปเอา map ไหนดีนี่เลย map ในตำนาน ตำนานจัด map เนี้ยผมคือพระเจ้ายังไงก็ตามผมไม่ได้อยากอยู่สองคนก็ไม่บอกอะไรอยากอยู่สองคนก็ไม่บอกเหรอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอฮะผมไม่ได้เข้ามา map ตัวเองนานมากอะ่ะก็เหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ VIP ห้องก็คนนี้ใครวะผมลืมไปแล้วอะ ไอคนนี้ใครวะที่โดนเห็นได้ผม 50,000 Robux มันนานมากแล้วครับผมลืมไปแล้วอ่ะน้องเขาเป็นใครครับเนี่ย ทำไมจะซื้อเหรอรักพี่จริงต้องซื้อนะบอกก่อนซื้อช่วยพี่หน่อยแล้วซื้อช่วยหน่อยแล้วเนี่ยตัวละ5 Robux เองซื้อช่วยหน่อยแล้วรักพี่จริงเปล่าไม่มีเงินอ้าวไม่มีเงินได้ไง รักพี่จริงอ่ะต้องซื้อ ถ้าเองรักพี่จริงต้องซื้อเองรักพี่จริงหรือเปล่า เองรักพี่จริงหรือเปล่า พี่มีเมียแล้วเอ้าก็รู้นี่เอ้ารู้นี่ก็รู้นี่ แล้วมาตามพี่ทำไมครับก็รู้อยู่มาตามพี่ทำไม เอาแอบกันก็ได้แบบแอบแอบกันอย่างนี้เหรอ ทำไมเป็นคนแบบนี้ครับไม่ดีเลยนะไม่ดีนะทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ครับนี่แอบแอบแบบแอบแอบในเกมแบบนี้เหรอแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเหรอครับพี่เลี้ยงหนูไหมพี่เลี้ยงอ้าวเอ้าจะพิมพ์ว่าพี่เลี้ยงแฟนพี่พี่ก็เหนื่อยแล้วก็พิมพ์ไม่ได้เหรอหนูยอมทำทุกอย่างเลยมึงทำอะไรก่อนยอมทำทุกอย่างเนี่ย เอ้าพี่แค่เติมให้หนูหนูยอมทำทุกอย่างเลยพี่แค่เติมให้หนู เอ้าจะพิมพ์ว่าหนูฝันอยู่แล้วครับก็ไม่ได้เหรอนี่กูจะโดนแบนเพราะไอ้น้องมิวนะเนี่ย ไม่ ถ้าอยากได้ เปิดไมค์คุยกับพี่ให้ได้ก่อน เนี่ยเขาไม่เปิดไมค์เขาเปิดไมค์ไม่ได้เขาไม่มีไมค์เหมือนผมอะ ทำได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่าเปิดไมค์อะทำได้เปล่า ยังไม่ยืนยันตัวโอ้ยสมัครใหม่ก็ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยสิ เอาไงดีวะเราจะแกล้งเขายังไงดีท่านผู้ชมแกล้งเขาไงดีนะ หนูแฟนเก่าพี่นะ ก็แฟนเก่าไง แต่พี่มีเมียแล้วน้องเราเคยจุดๆกันไม่เคยอย่ามามั่วเราไม่เคยจุดๆอะไรทั้งนั้นผมบอกเลย ไม่เคยท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อนะ ไม่เคยครับอย่ามามั่วครับอย่ามามั่ว พูดไปเรื่อยอ่ะ พูดไปเรื่อยตอนนี้หนูไม่สวยพี่เลยไม่สนใจหนูไม่สวยทุกตอนแหละจริงหนูไม่สวยทุกตอนหนูเชื่อพี่ดิหนูไม่สวยทุกตอนอ่ะพอเถอะ ออกไปได้แล้ว ไม่งั้นพี่ออกเกมนะผมเริ่มไม่สนุกละผมเริ่มไม่สนุกแล้วตั้งแต่เขาพิมพ์เมื่อกี้มานะฮะจะให้ทำไง ออกไปไง ผมจะได้ไปอัดคลิปที่อื่นต่อโอเคไหม อะไรอ่ะพอดีผมแก่แล้วครับผมไม่ค่อยเข้าใจแบบว่าภาษาวัยรุ่นนะครับพิมพ์แบบนี้มาหมายความว่าไงฮะ เดี๋ยวไปเล่น Blox Fruits ดีกว่าผมว่า Blox Fruits เนี่ยเขาน่าจะตามผมไม่ได้หรอกเพราะว่าผมอยู่โลก3นะครับตามไม่ได้แน่นอน มาเมื่อมาแล้วนะครับอันดับแรกเราก็สุ่มผลปีศาจก่อนเลยสุ่มผลปีศาจปั๊บ ปึ๊บ โอ้ ออกผลดีกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้เนาะเห็นไหมพอมาโลก3 Blox Fruits เนี่ยยังไงก็ตามไม่ได้ครับเพราะว่าผมว่าเขาน่าจะอยู่ได้แค่โลก1นะฮะแล้วคิดว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าผมกลับไปโลก1เขาจะมาไหมเดี๋ยวมาทดสอบกันครับผม และตอนนี้นะฮะผมก็กลับมาที่โลก1แล้วนะฮะมาดูซิว่าเขาจะจอยตามเรามาหรือเปล่าเอ๊ะ นึกว่าจะยังไม่มา เฮ้ยมาจริงด้วยโอ้โหแล้ว0-0หมดเลยแสดงว่าไม่เคยเล่นเลยเนี่ยอ๋อรหัสไก่เขาอะเนาะเขาสมัครรหัสใหม่ลืมไป เขาน่าจะอยู่เกาะแรกนั่นไงใช่จริงด้วยอยู่เกาะแรกจริงๆด้วย โอ้โหขยันตี monster ซะด้วยสิ พิมพ์อะไรไหมไม่พิมพ์วะ โอ้ดูตั้งใจเล่นนะครับ โอ้ดูตั้งใจเล่นมากเลยฮะโอ้ โอ้ โอ้โหโคตรเก่งเลย ก็ปกติแหละ monster ที่เกาะแรกมันก็ไม่มีทางฆ่าเราได้อยู่แล้วนะฮะ มาทำไม อ๋อพูดอย่างนี้ โอเคพูดอย่างนี้ ไปก็ได้แล้วอย่าตามผมมาอีกนะอย่าตามผมมาอีกนะ โอเค ออกเลย โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะน้องมิวเนี่ยควรเห็นใจไหมควรให้โอกาสกลับมาเล่นด้วยไหมหรือยังไงนะฮะฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วทุกคนคิดว่าน้องมิวยังน่ารำคาญเหมือนเดิมไหมยังเป็นคนที่น่ารังเกียจเหมือนเดิมไหมก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็สรุปไปแล้วว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะเพราะว่าทุกคนสงสัยกันในคลิปที่แล้วนะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ